สวัสดีครับวันนี้ผมมาอัปเดตกางเกงยีนแม็ก 18 ออนนะครับรุ่น 45 ปี ที่ใช้แข่งขันในรายการ ปั้นฝันปั้นเฟสนะครับตัวนี้ใส่ไป 6 เดือนกว่าแล้วนะครับ ยังไม่ได้โดนน้ำยังไม่ได้แช่แยะยังไม่ได้ซักนะครับ กะว่าจะใส่ให้นานที่สุดนะครับ ตอนใส่ไป ประมาณเดือนที่ 5 รู้สึกว่ามัน เหนียวนะครับรู้สึกว่ามันเหนียวแต่ตอนนี้รู้สึกว่า ความรู้สึกเหนียวมันหายไปนะครับมันค่อนข้างจะ เบาบางลงนะครับไม่เหมือนตอนขึ้นเดือนที่ 5 ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแม็กเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นตัวต้นแบบก่อนที่จะ ผลิตตัวนี้ออกมานะครับคือตัวนี้เป็นตัวต้นแบบเลยนะครับ แม็ก 45 ปีเหมือนกันครับ ตัวนี้ใส่ไป 1 ปีนะครับซักไป 1 ครั้งแล้วก็แช่ไป 2 ครั้ง ตัวนี้ใช้แข่งขันในรายการ เพจรอเดนิมนะครับซึ่งจบไปแล้วตัวนี้ได้ที่ 10เอ้ย ได้ติด 1 ใน 10นะครับไม่ได้รางวัลนะครับไม่ได้รางวัล ก็ถือว่า ทำเต็มที่แล้วนะครับทำเต็มที่แล้ว ผ้าสังเกตว่ารอบนี้ผ้าน้ำหนักน้อยๆ10ขนาด จะไม่ติดเลยนะครับขนาดน้ำหนัก18ออนก็ ไม่เข้าสักตัวนะครับส่วนใหญ่จะเป็น21ออนขึ้นไปนะครับ21ออนขึ้นไป ตัวนี้ส่งไปซ่อมซิป1ครั้งนะครับ ส่งไปซ่อมซิป1ครั้ง มาต่อตัวนี้กันนะครับตัวนี้ ดูที่ด้านหลังนะครับ ก็พยายามใส่ให้นานที่สุดนะครับใส่ให้นานที่สุดแล้วก็ อาจ จะแช่1ครั้งสัก1ครั้งนะครับก่อนที่จะจบนะครับแต่ก็ต้องดูว่าเราจะ แช่เดือนไหนนะครับ เอาแค่ผมทนได้นะครับ ตอนนี้ความรู้สึกเหนียวอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ค่อยรู้สึกแบบนั้นแล้วนะครับ แต่ว่ากลิ่นก็มีบ้างแต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมใช้สเปรย์ที่เขาแถมมาฉีดไปบ้างแล้วก็เอามาตากแดดบ้างนะครับ กลิ่นก็เลย ไม่ค่อยเป็นปัญหาสำหรับผมเท่าไหร่ ว่าปกติมันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วต่อให้มีกลิ่นเพราะว่าผมทำงานอยู่คนเดียวนะครับไม่ได้สุงสิงกับใคร สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ